สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องน้อง Fongtip kengtung อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะไปทำบุญบนพระธาตุนะคะ มันถือเป็นวันเกิดพี่เคอนะคะ ก็จะไปทำบุญถวายเพลบนพระธาตุจอมแก้วนะคะ แล้วก็ <laughs> นี่ก็ดูบรรยากาศตอนเช้านะคะ ฝนตกไปแล้วค่ะหนึ่งรอบ นี่ก็ดังจะทำเมนู
ปลาต้มยำ
ปลาต้มยำ ปลาตัวใหญ่มากนะคะ คือว่าไปเอาจากหนองมาเมื่อวานค่ะ ล้างปลาอยู่ค่ะ เจ้าของวันเกิด <laughs> อันนี้ก็กำลังนึ่งข้าวอยู่นะคะ นี่มืดมากค่ะ พอดีไฟฟ้าไม่มานะคะ ไฟไม่มา เสียอีกแล้วค่ะ ไฟฟ้าวันนี้ก็ไฟเครื่องปั่นน้ำนะคะ มืดมากมากครับ
มีดู
นี่ก็จะทำต้มยำปลากับน้ำพริกถั่วลิสงนะคะ แล้วก็กับหน่อหวานนี่คือหน่ออะไร
เอาหวานก่อนเอาหวานให้กัน
หน่อหวานเหรอคือกับน้ำพริกถั่วลิสงกับหน่อหวานนะคะ แล้วก็หน่อหวานผัดด้วยเนาะ แล้วอะไรอะถั่วผักยาวนะคะ กับน้ำพริกถั่วลิสง ก็มีอะไรเดี๋ยวตามไปดูเลย ตอนนี้ก็จะทำปลาอยู่ นึ่งข้าวอยู่ยังไม่ว่างเนื้อสดๆเลยเนาะ นี่ก็เกกับพร้อมแรงกับพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำน้ำพริกถั่วลิสงนะคะทุกคนนี่เราก็ใส่ถั่วลิสงลงไปแล้วนะคะทุกคน เราจะตำให้ละเอียดค่ะ นี่ตอนนี้ก็ตำเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะผัดหน่อหวาน นี่ช่วยกันทำหน่ออยู่อะ
หันเสียงๆอะ
ก็จะทอดนี้นะคะ เดี๋ยวรอดูเมนูว่าจะมีอะไรบ้างนะคะทุกคน รอดูผัดหน่อหวาน
แถว
นี่
กูเจ็บแถวเหรอแถวก็ตอนนี้ยังไปกูอีกเหรอมันเชียงแถว
ใหญ่มาก คือว่า โกไม่พอคนหนึ่งนะคะ
แถวก็ 160 ปลายแถว
ก็เลย ทำหม้อใหญ่เลยค่ะ
แถวช่องไงล่ะ
ถึงนี่160 150ก็เนี่ย
กูยังใครปวดอีกเหรอก็ให้อีแกปวด
เดี๋ยวรอดูตอนเชฟเลยอันนี้เขาก็ขึ้นไปก่อนแล้วนะคะ เราก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะทุกคน เดินทาง ฟ้าฝนก็มืดมืด คือ นี่ <laughs> เขามาก่อนแล้วนะคะ เขาก็แทนก่อน แกงหน่อหวานนะคะ นี่ก็จะผัดผักหน่อหวานเมื่อกี้นั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็น ปลาต้มยำนะคะ ทุกคนทางนี้จะเรียกว่าปลาต้มส้มนะคะ คือว่าต้มยำนั่นเอง นี่ก็ แล้วก็จะมีน้ำพริก ถั่วลิสงกับ นี่กับหน่อหวานนะคะ แล้วก็ มี ข้าวแคบ <laughs> ข้าวอะไรข้าวเกี๊ยว ตามไปดู นี่ก็เป็นของพันเดมเขานะคะ นี่ก็เป็นของเจ้าสิบที่นะคะ ช่วยกัน
น้องง่ายจังนะครับนี่เนาะ เดี๋ยวใกล้ๆ หันอยู่หันเป็นถ่ายลง
นี่นะคะเราก็จัดเต็มกันเรียบร้อยแล้ว โหอันอีกคำ
แล้ว เก่งค่ะ
สุปโรกา
วินิมุตโต สัพพสันตาภวันจิโต สัพพเวรมณิกันโต นิมุตโต จตุวันภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาสันตุมาเตภวะตันตรายโย สุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขังภา ลัง
การณี
ยมตะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสัมยจสะโก โจจะสุโจจะสุวโจจะสมุตโตอนัตติมานิสันตุสโกจะสุภโรจะปะกิจโจจะสาระโอกาอุติสันติกิโยจะนิปะโกจะปะกะโภกุเลสุอนันโนกิโตนะจะคุตังสมาจาริกินจิเยนะวิญโยปะริอุปวัตโยสุขิโนวะเขมิโนโหนตุสพเพสัตตาภวันตุสุขิตตาหิเกจิปานาพุทธาติตาสาวาทาวราวานวเสสาติขาวา เยมหันตาวามัชฌิมาลสกาอนุกตุราติทาวาเยจาติทาเยจตุเรวสันติอวิตุเรภูตาวาสัมภเวสิวาสเพสตาภวันตุสุขิตตา
ปโร
ปารานิกุเปทานานิมันเยทะกะทะจินากินจิปยาโรสนาปฏิกสัญญานัญญามัญญาสตุคามิไสยมาตายาทานิยังวุตังอายุสาเอกมุตตมนุระเค วัมปิสัพพบุเตสุมานะสัมภาวยาปริมาณา
เมตัน
จาสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวยาปริมาณาอุทังอโทจติริยัญจาสัมปทาเวราสัมปตังนิทันจารานิสิโนวาสยโนวายาวัตสวิกตมิโทเอตังสันติหานิไทยพรหมเมตังวิหาราหิตวาอุทิตินจานุปกัมมาศิลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินยเกทังไมจาตุกปัสยังอุณาเลเต
สิริกินจัง
สิริกัมมสิริกาลตถากตังสิติติจังสยาเนนะสิริลาภังนิรันตารังสัมปรังสิริกันเจวนามุเตปนาสิเทกัมมโตเตพุทธเตโจมหาเตโจธรรมจันโตระสาโรสังฆตนะกนะเสโตมิลปันตุกายโต
พุทโธติโลกาติโภ
จาพุทธติโจตโมนุตุยันติสารนังโอธรรมติติสังขยังสาตาธัมโมติโลกติโปจะธรรมติโจตโมนุตุยันติสารนังธรรมติติสังขยังสาตา
สังโฆติโร
กติโปจะสังฆติโจตโมนุตุยันติสารนังสังฆติติสังขยังสาตา
ทุกขโร
ภยเวระสุขสัตุจุปัตตวะอเนกอันตรายาปิวินาสันตุจติจัสสจยสิทธิธานาลาภังสุติภาคยังสุขังปาลังสิริอายุจวันโนจะโวกาหุเทจยสาวานาทิโนสารนังอายังพุทโนสารนังวาระหิตินะสัจวเจนะโหตุเตจยมังคาลังนาทิโนสารนังอายัง
ธัมโมโน
สารนังวาระหิตินะสัจวเจนะโหตุเตจยมังคาลัง
นาทิโน
สา นังอาญาสกุโนสารนังวาระเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตจยมังคารังพุทโธมังคาราสัมพุทโธสัมพุทโธติปโตธัมโมพุทธมังคลมังคมาสัพพะตุขาปมุญจาเรธัมโมมังคลสัมพุทโธกัมพิโรตุตโสอนุธัมมมังคลมังคมาสัพพะพยาปมุญจาเรสังโฆมังคลสัมพุทโธทักขินโยอนุตตโรสังฆมังคลมังคมาสัพพะทุกขาปมุญจาเรภวันตุสัพพมังคลคันโตสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตโสติภวันตุ
หนังไปก็หันเจ้า
ตั้งไทยนี่ก็เงาะอะไรกัน
ปอกนี่ปอกแตงไทยว่ะอะไรนะ
ก็ว่า เตียงไทยอะไร
<laughs>
เสียงหอม
พูดภาษาอะไรก็ไม่คล่อง
เตียงไทย
เนี่ย ปอกแตงไทยค่ะ
เตียงไทยกันจะเตียงเฮา
ไปเตียงตั้งเราเนาะ
แตงลายวันนี้แตงลายตังนี้
เชียงตุงหอมแตงลาย
ไทยตัง ลายตั้งนี้เองโอ้เลยค่ะ
ดำเหรอ อะไรอ่ะ กับข้าวนะคะกับข้าววันนี้นะคะ
ไปที่ห้องเฮ็ด จะหน่อย
เข้า
กับข้าว
เข้า
กินข้าวค่ะกินข้าว
เข้ารายการเนี่ยเข้ามา
มาค่ะกินข้าวด้วยกัน <laughs> ถึงนะ
เข้าบนพระธาตุ
เยอะเข้ามา
เพิ่นถามว่ากินมันไทยจังหมอเหรอ ก็สองอันเนอะ
กินนะ อ๋อ <laughs> หมกอะ
สอนซักอ่ะ
ตอนสักหนึ่งตอนนั้นมันจะจริงนะ
มันจับซิตี้น่ะ
ไม่ใช่เราเป็นยาวเมืองไทยกันเนี่ย
เห็นอะไรที่เที่ยว
<laughs>
คนนี้ก็สอนสองอันก็ที่อีกเรื่อง
มันอีสาน นางงามสิงโตสินะ มาคือสมบอกที่สามเดียวนี่
เตียง เตียง
วัดกำไทยวัดกำไทยวัดกำหมาเนี่ย
ขณะที่ป้อยังไปปั๊มยอดวิวนี่นะคะนี่ก็คือบนพระธาตุของเรานะคะทุกคน ยังไม่เสร็จ สมบูรณ์นะคะยังไม่เสร็จเรียบร้อย นี่ก็ชมวิวไปทางหมู่บ้านนะคะ เมื่อกี้ฝนตกมืดๆ นี่ก็ ท้องฟ้าแจ่มใสแล้วค่ะ ทำบุญวันเกิดด้วยนะคะวันนี้ ถือทำบุญวันเกิดด้วย ชมวิวหมู่บ้าน
สมบูรณ์ว่าเชิญ เชิญ
นี่นะคะ นี่ก็คือวิวหมู่บ้านนะคะ ข้าวก็เริ่มเหลืองมาแล้วนะคะ ทุกคน ข้าวเริ่มเหลืองแล้ว เริ่มจะได้เกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ท้องฟ้าก็จะมืดๆหน่อย
เดี๋ยวมี
หลบมองหลบมอง หลบมองเลยว่ะ น่าจะออกไหม
ทำมือพี่มีเหอออก
น่าจะไม่ออก <laughs> มีวุ้นไหม
เอาตึงนานกำเดียวหรอเอาตึงฝามือหลุดลงแล้ว
เดี๋ยว อุ้ย เฮ้ยไม่ต่อย
ยิ้มติดที่เนี่ยหลุดลง
ให้อีก
ไม่ออก
ไม่ออก
มันไม่ออก
ไม่ออก
เสียงเข้าไป
ไม่ออกเลย
เอามาหลุดเลยต่อยเอามือซ้ำติด
เสียงอันนี้ ลุก
ถ้ามันเรียกออกมันจะหนักอีกนิดเดียว นี่ไง ทำไมจะออก
แล้วต้องอยู่นะ
มือซา มือ
เวอร์แล้ว
เอามันเฮ็ดให้กูมูเนาะ
เออโดนแล้วเลย เอาเป็นขามือ
เอาตึงฟังลงลง โอ้
เอาห้องเรียนเลย
อันนี้ เวอร์แล้วเธอ
ก็ห้องติเนาะ
ก็ใจแซ่พามึงเถอะนะหรือว่าคักที่คักที่คือนี่ ฮัลโหลคุณความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ตายแล้ว
มือพี่ออกคือว่าเขาอยู่
ออก
ในรูปตอนเรียนเนาะเลยมากเลยจะได้ห้องไหน มันรูปอีกเนาะ
โอ้โห พยายาม
หลุดจะ
รูปมองกันนะคะ
เออมือเหลื่อมอ่ะ
นี่นะคะวิวสวยมากเลยค่ะดูค่ะทุกคน วิวสวยมาก ตอนนี้ก็ เที่ยวเซลฟี่กันอยู่นะคะ <laughs> เซลฟี่กันอยู่ถ่ายรูปกันอยู่ค่ะ
ถ่ายรูป ถ่ายรูป
<laughs> มันก็สวยวิวก็สวยมากๆนะคะทุกคน
คนก็งาม
ว้าว คนก็ไม่งาม <laughs> นี่นะคะก็วิวชมไปขึ้นไปบนพระธาตุบนนี้นะคะแล้วก็มีดอกทานตะวันอีกด้วยนะคะ ถ่ายรูปกันก่อนค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ล้างจานแบบว่าทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ่ายรูปเซลฟี่กันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านนะคะทุกคน นี่เจ้าของวันเกิดอยู่นี่ <laughs> ถวายทำบุญกันค่ะวันนี้ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้น้องฟองทิพย์ด้วยนะคะคลิปนี้ก็พักดานไปแค่นี้ค่ะชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมเหมือนที่บอกนะคะสวัสดีค่ะ